บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะฮ์มัดุฮูวะนุศ็อลลีอะลารอซูลิลกะรีมอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับถ้าพี่น้องไปเปิดอัลกุรอานดูเนี่ยมันจะมีสุเราะห์หนึ่งชื่อว่าสุเราะห์ลุกมาน และในสุเราะห์ลุกมานเนี่ยมันจะเป็นสุเราะห์ที่ที่ เราเนี่ยจะเอามาเป็นแบบอย่างในการสอนลูกของเราเพราะว่าท่านลุกมานเนี่ยจะสอนลูกเน้นย้ำในเรื่องของอะกีดะห์ ให้ลูกนี่ครับมีความศรัทธามั่นต่ออัลเลาะห์เพียงองค์เดียวเท่านั้นไม่มีการตั้งภาคีต่อพระองค์ เด็ดเดี่ยวมั่นคงว่าลูกอย่าได้ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ และอีกประการหนึ่งที่ลุกมานท่านท่านท่านสอนลูกคืออย่าเดินบนแผ่นดินด้วยความเย่อหยิ่ง อย่าเดินเชิดหน้าอย่าเย่อหยิ่งอย่าจองหอง นี่คือลักษณะ หัวใจยึดมั่นต่ออัลเลาะห์และกิริยามารยาทครับอย่าหยิ่งผยอง อย่าหยิ่งผยองต้องมีมารยาทที่ดี แต่วันนี้ ผมพบกับข้อความหนึ่งที่อยากจะเอานำเอามาฝากพี่น้อง เขาใช้ชื่อว่าลุกมานสอนลูกเนี่ย ที่เราได้ยินกันประจำแต่วันนี้ผมขอใช้ว่าสอนลูกแบบลุกมาน ท่านสอนลูกอย่างนี้ครับสวยงามมากท่านบอกว่า ขณะที่ท่านนมาซเนี่ยพึงระวังหัวใจของท่านมาชาอัลลอฮ์ พี่น้องครับร้อยทั้งร้อยศอกตกกันเป็นแถว ขณะที่ท่านละหมาดเนี่ยพึงระวังหัวใจของท่าน ละหมาดเนี่ยสองรักอัดสามรักอัดสี่รักอัดเนี่ย มันแค่อะไรแค่ยืนอยู่แล้วก้มหัวลงไปครับเอาหน้าผากไปแตะพื้นเนี่ยระยะทางเนี่ยนิดเดียว นิดเดียวเองจริงๆแต่หัวใจของเราเนี่ยมันเอ้ยกระเจิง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 ไปไกลไปไกล ไปกระทั่งยุโรปไปกระทั่งตะวันตกไปกระทั่งอัลลอฮ์ มันไป ไปไกลจริงๆจนกระทั่งบางคนเนี่ยของหายหาไม่เจอแต่พอไปละหมาดนึกได้ทันทีอ๋อกุญแจมันอยู่ตรงนั้นกระเป๋ารถไอ้ไอ้กระเป๋าตังค์มันอยู่ตรงนั้น นึกได้ในตอนละหมาด เห็นไหมหัวใจของเราเนี่ยไปไกลขนาดไหนจนกระทั่งไม่ได้ผูกโยงต่ออัลเลาะห์เลยอ่ะ คำกล่าวในดุอาเนี่ยซุบฮานร็อบบิลอาซีมซุบฮานร็อบบิลอาลาเนี่ย นะ อัลเลาะห์ผู้ทรงยิ่งใหญ่อัลเลาะห์ผู้ทรงสูงยิ่งเนี่ยไม่ได้อยู่กับอัลเลาะห์เลยเพียงแต่กล่าวออกมาจากปากแต่หัวใจมันไปไกลและมันไป นี่คือสิ่งที่หลายคนที่สอบตกแทบทุกคนแหละเพียงแต่จะเป็นมากเป็นน้อยเท่านั้นเองเพราะนั้นใครที่คุมหัวใจของตัวเองได้ด้วย ความเด็ดเดี่ยวมั่นคงเนี่ยมันก็จะ อยู่ในความพึงพอใจของอัลเลาะห์มากกว่าคนที่หัวใจมันล่องลอยไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเวลาละหมาดท่านลุกมานจึงสอนลูกว่าขณะที่ละหมาดเนี่ยพึงระวังหัวใจของท่าน ให้ อยู่กับอัลเลาะห์อยู่กับอัลเลาะห์ อย่าไปอยู่กับสิ่งอื่น ประการถัดมาท่านบอกว่าขณะที่ทานอาหารเนี่ย พึง ระวังลำคอของท่าน โอ้พี่น้องเอ้ยโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่สมัยใหม่ค่านิยม ที่มันเป็นไปตามแฟชั่นของสังคมตามค่านิยมของสังคมกินอะไรอ่ะ ทุกวันเนี่ยเด็กวัยรุ่นกินอะไรก็กินตามอาหารค่านิยมของสังคมเขากินอะไรกันน่ะ กินอะไรนะฮอทดอกกินพิซซ่า กินกินกินอะไรเบอร์เกอร์ นะแล้วกินกาแฟถ้วยละแปดสิบถ้วยละร้อยถ้วยถ้วยละร้อยขึ้น โอเลี้ยงชาเย็นเนี่ยไม่รู้จักขนมครกขนมถ้วยฟูเนี่ยไม่รู้จัก เรากินเค้ก นะ กินของที่มัน หาตังค์ไม่ได้แต่กินของแพงอ่ะ ประมาณนั้นน่ะ รายได้ต่ำรสนิยมสูงแล้วเวลากลืนลงไปเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบเลยว่าอาหารที่มันกลืนผ่านลำคอลงไปเนี่ยมันฮาลาลไหมไม่สนใจเรื่องตาฮาลาลไม่สนใจว่าอะไรที่มันจะผ่านลงลำคอลงไปขอให้มันอร่อย ขอให้มันถูกปาก ท่านลุกมานจึงสอนว่าขณะที่ทานอาหารเนี่ยพึงระวังลำคอของท่านว่าไอ้สิ่งที่มันผ่านลงไปเนี่ยมันฮาลาลไหมเพราะถ้าไม่ฮาลาล เป็นเรื่องเลยพี่นะครับถ้าไม่ฮาลาลเนี่ยเป็นเรื่องเลย เนื้อครับเนื้อที่มันเติบโตมาเนื้อในร่างกายเราเนี่ยเลือดเนื้อที่มันเติบโตมาจากอาหารที่ไม่ฮาลาลเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ไฟนรกจะลางกินเป็นประการแรก ไฟนรกเนี่ยมันจะเผาไหม้เป็นประการแรกเลยจากเนื้อที่มันเติบโตขึ้นมาจากสิ่งที่มันไม่ฮาลาล และดูอาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วแล้วไม่ตอบรับ เห็นไหมว่ามันส่งผลมันส่งผล ท่านลุกมาถึงได้สอนลูกว่า ระวังเวลาที่อะไรที่มันจะผ่านลำคอลงไปช่วงที่เรารับประทานอาหารเนี่ยอะไรผ่านลำคอลงไปฮาลาลไหม ฮาลาลหรือฮารอม ในประการต่อมาท่านสอนบอกว่าขณะที่อยู่ในบ้านผู้อื่นเนี่ยพึงระวังสายตาของท่าน เข้าไปบ้านคนอื่นเขาไปเยี่ยมคนอื่นเขาอย่าไปสอดสายสายตา อย่าไปมองหาไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่น อย่าไปสอดอย่าอย่าไปล่วงเกินอย่าไปก้าวเกินสิ่งที่อัลลอฮ์อนุมัติเข้าไปเยี่ยมบ้านของเขาก็แค่แค่แค่ในขอบเขตที่เราเป็นอยู่ไม่ต้องไปเดินไปดูห้องนอนเขาเป็นยังไงห้องไม่ต้องไม่ต้อง อย่าไปสอดสายสายตา จ้องจับและบางทีครับไปเห็นอะไรสิ่งที่มัน มันอาจจะไม่เหมาะสมเพราะเขาไม่ได้เปิดเผยแต่เราสอดสายสายตาไปเห็นของเขาแล้วเอาเก็บมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยยิ่งเสียหายหนัก ยิ่งเสียหายหนัก อย่าล่วงละเมิดอย่าล่วงเกินในสิ่งที่มันเกินเลยจากสิ่งที่เขา ฮาลาลให้เราเข้าไปเยี่ยมชมแต่มันมีแง่คิดนะจากจากท่านอะไรเออรู้ที่จำไม่ได้ นะ เออมีมีคนไปเยี่ยมบ้านท่าน นะรู้ที่จำไม่ได้ ไปเยี่ยมแล้วก็ไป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 เห็นในในบ้านของท่านเนี่ย ไม่มีสิ่งใดเลย ก็เลยเอ่ยปากถามว่าในบ้านของท่านนี่ไม่มีสิ่งใดเลยเหรอ ท่านก็ตอบว่า ไม่ฉันส่งไปณที่ที่นู่นหมดแล้ว แขกแขกที่ไปเยี่ยมบอกแต่ว่าท่านก็มีความจำเป็นนะที่ต้องต้องใช้มันบนโลกดุนยาเนี่ย ท่านก็เลยตอบว่า แต่ว่าเจ้าของของมันเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้เราที่จะมีไว้ หมายถึงว่าในบ้านของท่านเนี่ยไม่มีสะสมสิ่งของใด ครับ เพราะท่านได้ส่งมันไปฝากไว้กับณที่อัลลอฮ์หมดแล้วไปไปฝากไว้โลกหน้าหมดแล้ว ทั้งๆที่คนไปเยี่ยมบอกแต่ท่านก็จำเป็นต้องใช้บอกไม่เจ้าของเขาไม่ไม่อนุญาตที่จะให้เราได้สะสมไว้ นี่ส่งไปล่วงหน้าเลย นะส่งไปล่วงหน้าเลย แล้วเราวันนี้ในบ้านของเราครับสะสมอะไรไว้เพื่ออะไรเท่านั้นเองไม่ได้บอกพี่น้องผิดนะไม่ได้บอกว่าผิดแต่ถามว่าที่เราสะสมไว้เนี่ยเราสะสมไว้เพื่ออะไรเพื่อดุนยาหรือเพื่ออาคิเราะห์ นี่ขอสอดแทรกครับต่อมาครับท่านลุกมานสอนบอกว่า พึง ขณะที่ท่านอยู่ในหมู่ผู้คนเนี่ยพึงระวังลิ้น ขณะที่ท่านอยู่ในหมู่ผู้คนเนี่ยพึงระวังลิ้น หมายถึงเวลาที่เราพูดคุยกันสนทนาพาทีต่อกันเนี่ยเราพูดเรื่องอะไร พูดนินทาใส่ร้าย พูดถึงผู้อื่นเขาไหม หรือว่าเราพูดด้วยบทสนทนาที่ทำให้หัวใจเรารำลึกถึงอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันแล้วให้พึงระวังลิ้นอย่าพูดเยอะอย่าพูดมากอย่าพูดไปล่วงเกินคนอื่นเขาอย่าไปนินทาว่าร้ายใส่ร้ายคนอื่นเขาท่านลุกมานสอนว่าเวลาที่ท่านอยู่ในหมู่ผู้คนพึงระวังลิ้นพูดให้น้อยฟังให้มากแล้วจะมีโอกาสที่มีความดีติดตัวถ้าพูดมากแล้วฟังน้อย ก็ได้แต่พูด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 และไม่ฟังใครเขาเลยเนี่ยระวังอันตรายจะเกิดขึ้นด้วยกับลิ้นที่เราทำร้ายตัวของเราเองและท่านได้ฝากไว้ในตอนท้ายบอกว่า พึงรำลึกสองสิ่งและจงลืมสองสิ่ง รำลึกสองสิ่งและก็ลืมสองสิ่ง รำลึกถึงอะไร สองสิ่งที่พึงรำลึกก็คือ รำลึกถึงอัลลอฮ์ และความตาย รำลึกถึงอัลลอฮ์และความตายสองสิ่งที่เราพึงรำลึกรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากเมื่อเรารำลึกถึงอัลลอฮ์มากเราก็จะพิจารณาใคร่ครวญชีวิตของตัวเราเองได้มากขึ้นแต่ถ้าเราลืมอัลลอฮ์ไม่เคยรำลึกถึงพระองค์เราก็จะลืมอะไรไปหมดเพราะฉะนั้นพึงรำลึกถึงอัลลอฮ์ และก็พึงรำลึกถึงความตายว่าเรานั้นจะต้องตายแล้วเราจะตายในสภาพใดสองสิ่งนี้ที่ต้องรำลึกแล้วให้ลืมสองสิ่งสวยงามมากครับให้ลืมสองสิ่งท่านบอกว่าให้ลืม ความชั่วที่ผู้คนเขาก็ทำต่อเรา ให้ลืมความไม่ดีความชั่วที่คนอื่นเขามาทำต่อเราลืมมันไปซะลืมมันไปซะอภัยให้กับไปซะปล่อยไปซะอย่าไปจำไว้ ใครที่เขาทำไม่ดีกับเราเนี่ยลืมไปซะ นะมันจะได้สบายใจและอีกประการหนึ่งท่านบอกว่า ให้ลืมว่าเราเนี่ย เคยทำดีกับใครเขา บ้าง ไอ้สิ่งที่เราทำดีต่อคนเนี่ยไม่ต้องไปจำให้เขาจำดีกว่าว่าเราเคยดีอะไรกับเขาไอ้ส่วนเราเราทำดีกับเขาไม่ต้องไปจำหรอกเพราะคนที่เราดีกับเขาเขาจะเป็นคนที่มีหน้าที่จำเอง ถ้าเขาไม่จำก็เรื่องของเขาแต่ณที่อัลลอฮ์อัลลอฮ์บันทึกไว้แล้วเพราะนั้นไม่ต้องไปจดไปจำว่าเคยทำดีไอ้ไอ้ไอ้กับอะไรกับเขาเขาบ้างไม่ต้องไม่ต้องอย่างน้อยคนที่เราได้ช่วยเหลือเขาทำดีกับเขาเขาจะจำเราเองหรือถ้าเขาไม่จำณที่อัลลอฮ์ ได้ถูกบันทึกไว้แล้วสวยงามไหมดำเนินชีวิตแบบที่ท่านลุกมานสอนลูก สวยงามไหม ไปอ่านในอัลกุรอานสุเราะห์ลุกมานแล้วจะได้อะไรที่เยอะแยะมากมายกว่านี้อีกนี่คือสิ่งที่ให้เราได้จดและจำถึงความดีที่จะเป็นประโยชน์กับชีวิตของตัวเราเองครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์